ต้นก็สูงประมาณนี้นะคะ อวบอ้วนอยู่นะ โอเคลี่ก็ทำประมาณนี้นะคะ ไม่หนามากนะคะ ทุกคนเมื่อคืนนะลี่ก็ลืมถ่าย น้ำที่แช่ไว้อะคือแบบเต็มจนแบบเห็นถั่วเลยอะแล้วลี่ก็เลยมาล้างฟองออกด้วย แล้วก็ ล้างหลายรอบมาก แล้วก็มาเติมน้ำใหม่นะ ก็ มาดู คนมันก็งอกมาประมาณเนี้ย ดูสิปลูกถั่วงอกด้วยซึ้งนะคะ ก็อันนี้จะเป็นซึ้งที่นานๆใช้ทีเนาะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เอาผ้านี้นะคะ ไปชุบน้ำนะคะ บิดหมาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถั่วงอกที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ก็จะใช้มือเลย <laughs> นะ เอาโรยลงไปที่ นี่ผ้าที่เราเตรียมไว้นะคะ โอเคลี่ก็ทำประมาณนี้นะคะ ไม่หนามากนะคะ เสร็จแล้วนะคะลี่ก็จะเอาผ้านะคะ อีกฝั่งหนึ่งมาคลุมไว้ นะ แล้วก็ปิดฝา นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มารดน้ำเขานะคะ เช้าเย็นนะคะ ทุกวันนะคะ แล้วเดี๋ยววันที่3เราก็จะทานได้แล้ว เปิดมาแล้วก็ได้กลิ่นเปรี้ยวๆแฮะ <laughs> อันนี้ยังวันที่1อยู่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีฟอกกี้ก็ใช้ฟอกกี้รดน้ำได้นะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวลี่จะ รดแบบนี้ไปก่อนละกัน เดี๋ยวน้ำมันลงไปข้างล่างเราก็ค่อย เอาน้ำไปทิ้ง มาดูวันที่2กันค่ะ เสียงดังมาก เฮ้ย มันฟูขึ้น มันสูงขึ้น เฮ้ย เฮ้ย ดู ว้าย หัวขาดเลย ตายแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปรดน้ำ กลิ่นเปรี้ยวๆนิดหน่อย พอละ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำใต้ซึ้งออก น้ำใต้ซิงค์เราก็ไม่ทิ้งอะเอาไปรดน้ำต้นไม้ต่อได้นะคะ วันที่ 3แล้วนะคะ หูมันฟูขึ้นมาแบบเนี่ยระดับมันสูงขึ้นเลยอะเปิดดูกันเอ้ย เฮ้ยเขาบอกวันที่ 3มันกินได้แล้วนะ ก็คงยาวประมาณนี้เนาะ โอน ต้นก็สูงประมาณนี้นะคะ อวบอ้วนอยู่นะ ก็เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาด โอ้ทำง่ายๆเลยอ่ะ ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ 3 วันก็ได้กินแล้วอะค่ะ กรอบๆเลยอะ อุ้ยดีงามมาก จะทำเมนูอะไรดีผัดเต้าหู้เหรอ อวบอ้วนมากเลย นี่เป็นการเพาะถั่วงอกด้วยซึ้งครั้งแรกของลี่นะคะ เคยเพาะด้วยขวดมาแล้วไง พอเสร็จก็ต้องแบบว่ามานั่งกรีด ขวด ก็เอาออกลำบากอะแบบนี้ปลูกง่ายมากเลยทุกคน ถั่วงอกมันทะลุเลยอะทุกคน มันทะลุผ้าออกมาเลยอะ ดูสิ <laughs> ทะลุผ้าออกมาเลยอะ ใครอยากปลูกถั่วงอกไว้ทานเองนะคะ 3 วันก็ได้ทานแล้วเนี่ย ก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วก็ช่วยคิดด้วยนะคะว่าจะทำเมนูอะไรทานดี ก็สำหรับคลิปนี้นะคะลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ลี่จะนำมาฝากนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ